สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเก็บลายนิ้วมือและการเก็บใบหน้าของพนักงานกันนะครับอ่ะให้เราเข้าไปที่ตัวเมนูตรงนี้นะครับ อ่ะกดเข้าไปเลย จะมีหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ ให้เราเลือกที่เมนูซ้ายบนสุดครับ การจัดการผู้ใช้ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกตรงคำว่าผู้ใช้ทั้งหมดตัวที่สองครับ เราจะเจอกับข้อมูลหรือว่ารายชื่อของพนักงานหรือว่าสมาชิกฟิตเนสที่ทำการลงทะเบียนผ่านโปรแกรมฟิตเนสเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลจะวิ่งเข้ามาเก็บที่ตรงนี้ อย่างแรกนะครับ ให้เราคลิกที่ชื่อเขาครับ อ่ะแล้วกดคำว่าแก้ไขครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นข้อมูลของอ่าสมาชิกท่านนั้น ถ้าเราต้องการเก็บลายนิ้วมือให้คลิกตรงคำว่าลายนิ้วมือครับ อ่ะคราวนี้เขาก็จะให้เราเลือกครับว่าเราต้องการบันทึกข้อมูลลายนิ้วมือลายไหนครับอ่าสมมติต้องการเป็นนิ้วชี้อ่าฝั่งนี้นะครับอ่ากดไปแล้วเราก็วางนิ้วมือไปครับ อ่ะประมาณสามครั้งนะครับ ถ้าขึ้นเครื่องหมายถูกแสดงว่าบันทึกลายนิ้วมือสำเร็จ แล้วก็ตรงนี้ครับ มันจะมีจำนวนลายนิ้วมือขึ้นมา อย่างอันเนี้ยผมบันทึกไปสองคน โทษครับ ผมบันทึกไปสองนิ้วแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่าลายนิ้วมือเนี่ยมีสองนิ้วนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ ตัวที่เป็นขึ้นสีครับ เบอร์สามกับเบอร์ห้า ก็คือเป็น ลายนิ้วมือที่เราบันทึกเก็บเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเก็บข้อมูลใบหน้ากันนะครับ ก็คือหลังจากเนี่ยที่เราทำการเเพิ่มชื่อผู้ใช้เข้าไปแล้วนะครับ ให้เรามาที่ผู้ใช้ทั้งหมดครับ แล้วก็เลือกชื่อที่ต้องการเก็บข้อมูลใบหน้าครับ ให้เรากดที่ปุ่มแก้ไขครับ ด้านล่างจะมีปุ่มให้เก็บใบหน้าตรงนี้นะครับ ตอนนี้ยังเป็นศูนย์อยู่เพราะยังไม่ได้เก็บข้อมูล เรากดที่ใบหน้าครับ
กรุณามองพื้นที่สีเขียวค่ะ กรุณามองพื้นที่สีเขียวค่ะ กรุณายกศีรษะขึ้นค่ะ กรุณาก้มศีรษะลงค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะเมื่อระบบบอกเรียบร้อยแล้วก็คือระบบทำการเก็บข้อมูลใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสแกนใบหน้ากันนะครับ อ่ะออกไปหน้าหลักก่อนนะครับอันนี้ อ่ะลองสแกนใบหน้ากันครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเก็บข้อมูลใบหน้า แล้วก็วิธีการสแกนใบหน้าเมื่อมาใช้งานครับ